ปลอมวะ โอ้ยยาปลอม คิดว่ายาจริง ป้ายบอกว่าไปทางนี้ต้องลงใช่ไหมครับ นี่จะอยู่บริเวณด้านหลังนะครับ ตอนนี้กำลังจะกลับไปข้างหน้าเนาะ โอเคครับเดี๋ยวตอนนี้เราจะไปวัดป่าเขาน้อยนะ เดี๋ยวข้างหน้านี้นะครับระยะทางอยู่ประมาณหนึ่ง วัดป่าเขาน้อยนะครับ จะตั้งอยู่ใกล้ๆกับ วนอุทยานเขากระโดงนะครับ ก็จะมีพระบรม ธาตุอยู่ เดี๋ยวเราพาไปดูแล้วกันครับ เอาละครับ จอดรถแล้ว นี่ครับ เดี๋ยวเราไปดู ใกล้ๆ วัดป่าเขาน้อยนะฮะ ออกจาก ออกจากเขากระโดงมาประมาณสองกิโล มันจะมีป้ายเล็กๆบอกอยู่ เป็นพระบรมธาตุนะครับ พระบรมธาตุเจดีย์ เดี๋ยวพาไปดูป้ายเนาะ ไกลๆเลย เนี่ยครับ หญ้าจริงหญ้าปลอมวะ โอ้ยหญ้าปลอม คิดว่าหญ้าจริง ไปดูข้างบนกันดีกว่า ไปไหว้พระข้างบนดีกว่า ท่านถ่ายพรีเวดดิ้งด้วย โอ้โห กรุณาถอดรองเท้าข้างล่างนะครับ ไม่ควรที่จะถอดข้างบน ไปไหว้พระกัน ครับหลังจากที่เราไหว้หลวงปู่ใน วิหารแล้วนะฮะเดี๋ยวเรา มาเห็นป้ายนี้ เป็นพิพิธภัณฑ์ นะครับ เดี๋ยวเราไปตามป้ายไปกันเลย วัดป่าเขาน้อยนะครับ ต้องลงไหม ใช่ไหม ป้ายบอกว่าไปทางนี้ต้องลงใช่ไหมครับ น่าจะต้องลง เดี๋ยวเราลองลงเปิด เปิดได้ไหมเนาะ มาด้านหลังนะครับเนี่ย ไหว้หลวงปู่เสร็จก็เดินมาข้างหลังเปิดประตู โอเค โอเคครับ มาข้างหลังประตูเปิดไหมอ่ะนี่ไงเจอแล้วครับพิพิธภัณฑ์ โอ้ประตูเลื่อนอัตโนมัติด้วยนะครับเข้ามาข้างในครับก็ จะอยู่ด้าน ซ้ายมือ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นด้านขวามือนะครับ ก็ ตรงกลางก็จะเป็นรูปปั้นนะครับ ดูห้องแรกกันก่อนครับ อ๋อมี น่าจะมีวิทยากรบอกนะเพราะมีหน้าจอทีวี อันนี้ด้านหลังนะครับ ไหว้พระ ไหว้รูปปั้นข้างบนเสร็จแล้วก็ลงมาข้างล่างได้นะฮะ ก็จะเป็นพวกประวัติ ต่างๆ ใบแต่งตั้ง ของใช้ โอ้ สะเบาปะ น่าจะใช่ ตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่ พระราชทานพระเพลิงนะฮะ จุดเผา ไม่รู้เรียกว่าอะไร นี่จะอยู่บริเวณด้านหลังนะครับ อยู่ท่ามกลางป่าหมดเลยนะเนี่ย มี อ๋อ ต้องยืนตรงนี้ถึงจะเห็นได้หมด อ๋อ ครับ กลับกันแล้วครับ ตอนนี้ออกจากพิพิธภัณฑ์แล้วนะครับ คือห้ามใช้เสียงมากเลย <laughs> ข้างในนะ แต่ก็แอบพูดอยู่นะ ข้างในแอร์เย็นอยู่นะครับ ใครมาสักการะแล้วก็เดินมาข้างหลัง ได้นะครับ เดินมาข้างหลังแล้วก็ จะเห็นนะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้กำลังจะกลับไปข้างหน้าเนาะ จะกลับไปข้างหน้าพอดีงดใช้เสียงเนาะ เป็นสถานที่ ซึ่งไว้แก่เคารพนะครับ นี่ เนี่ยครับภาพบรรยากาศคือแบบสวยมากนะครับ อ๋อเลื่อน ประตูบอกให้เลื่อนเราเปิดดันเฉยเลย เคือไปข้างหน้าครับ นะครับบรรยากาศสวยมาก สวยนะครับแต่ก็งด ถ่ายพรีเวดดิ้งที่นี่นะครับเพราะว่าที่นี่เป็นสถานที่ ซึ่งไว้แก่ควรเคารพนะครับงดถ่ายพรีเวดดิ้งนะครับ เป็นสถานที่เอ่อ ที่บรรจุพระธาตุเนาะ พูดง่ายๆคือพระธาตุของหลวงพ่อท่านนะครับหลวงปู่นะครับ ก็ หลวงปู่สุวัตนะครับผมก็อ่านไม่ออกไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ภาษาไทย ก็เป็นสถานที่หนึ่งที่มาบุรีรัมย์นอกจากเขากระโดงแล้วแล้วก็แนะนำให้มาสักการะหลวงปู่ท่านด้วยนะครับที่นี่นะครับ เดี๋ยวเรากลับกันแล้วครับ รบกวนมาที่นี่ให้เกียรติสถานที่ด้วยนะครับพอดีก็เป็นที่ที่สวย นะครับแต่คนก็ค่อนข้างที่จะรู้จักน้อยเหมือนกันเพราะเงียบสงบ เงียบสงบเลยนะครับตอนนี้ ยังไงก็ มาแล้วก็สักการะท่านแล้วก็ ทำบุญ ขอพรกับท่านได้นะครับแต่ก็ที่นี่งดห้าม ถ่ายพรีเวดดิ้งเนาะสวยก็จริงแต่ก็คือห้ามห้ามถ่ายพรีเวดดิ้ง นะครับรบกวนหน่อยหนึ่งเพราะเป็นสถานที่ซึ่งไว้แก่ควรเคารพนะครับ เอาครับเดี๋ยวผม กลับก่อนนะครับลากันเขาก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ